วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานนำข้าราชการตุลาการข้าราชการพลเรือน ทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน จิตอาสา และประชาชนชาวจังหวัดพะเยาทุกหมู่เหล่าร่วมประกอบพิธีถวายราชสักการะวางพวงมาลาและกล่าวคำถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จ พระนารายณ์มหาราช ณ ศาลาประชาคม จังหวัดพะเยา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จ พระนารายณ์มหาราชที่ทรงมีต่อแผ่นดินไทย ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญตลอดรัชกาลของพระองค์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดพิธีทำบุญปอยหลวง เฉลิมฉลองในโอกาส โรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เปิดให้บริการดูแลรักษาพยาบาลพระภิกษุสงฆ์สามเณรอาพาธครบ 6 ปี และเฉลิมฉลองครบ 65 ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนค่ารักษาพยาบาล และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แด่พระภิกษุสงฆ์อาพาธ โดยมีพระเทพปริยัติ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด พระอารามหลวง ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิต มงคลอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประธานฝ่ายฆราวาสและศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะผู้บริหารแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่สื่อมวลชน และประชาชนทั่วไปร่วมในพิธีณโรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ กรมสุขภาพจิตประชุมครั้งที่ 7/2567 ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ณ โรงพยาบาลสวนปรุง เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุก อธิบดีกรมสุขภาพจิต เป็นประธานการประชุมกรมสุขภาพจิตครั้งที่ 7/2567 ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ร่วมกับรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตที่ปรึกษากรมสุขภาพจิต และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสถาบันศูนย์สุขภาพจิต ณ ห้องประชุมพลอยไพพลินชั้น 5 อาคาร อุบลรัตนราชกัญญาโรงพยาบาลสวนปรุง โดยมีนายแพทย์กิตกวีโพโนผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิต และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงร่วมประชุม และให้การต้อนรับ